โอเค
อาบน้ำห้องเดียวใช่ป่ะ
มีออนเซ็นด้วย
ฮะ
ใช่เดียว
อืม
แล้วปีต้องรวมบ้านเลยครับ ฟรี
มี discount ให้มีเป็นตั๋วแล้วราคาให้
แต่เราไปเข้า
で、 do not go round the stop. Okay?
If I go out
Heater. Heater stop. うん。
go out
Go out and stop.
stop all
うん。うん。Or stop.
คืออะไรนะ
อืม
Okay?
ให้ปิดเครื่องด้วยเวลาออกไป
うん。
แล้ว
うん。
ข้างนอก
ออกไป
はい。
ออนเซ็น where is ออนเซ็น
温泉行くの
I don't know the ออนเซ็นขอ
Now?
เอกสารเหรอ
เอกสารนะขอ map นะ map
One now?
No,
No?
I just want to know where is ขอ
ตัวไหนตัวไหน
แผนที่ใช่เราจะได้ไปถูกไง
อันใหญ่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 
ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมนะผมเปลี่ยนชุดก่อน
ก็คือ
แต่มันเปลี่ยนชุดได้นี่
ไอออนเซ็นเนี่ย
ห้องนอนห้องละ2 คนมีอยู่ 3ห้อง
เปิด 4 โมง 3 ทุ่ม ก็เราต้องไปก่อน3 ทุ่มอ่ะ
3ห้องติดกัน เพื่อนๆร่วมทริป
โอ้ต้องเดินไปออนเซ็นเดินกลับมาก็แข็งพอดี
ให้กลิ่นมันเหม็นมันออกก่อน
อาบน้ำ
งั้นเปิดกว้างๆเลย
ฮะ ไม่ไปเหรอ
ไม่ไปอ่ะ
ก็กินข้าวก็6 โมงเย็นไง
ไม่เอาเมื่อวานก็เพิ่งออนเซ็นนะที่นี่ไม่ใช่ออนเซ็นโดยตรง เดินไกลอีก
เราไม่รู้คือเราไม่รู้เป็นยังไงไง
หนุ่ม
แค่อยากจะไปดูเฉย
นี่คือบ้านพักชาวนาหลังที่6
ลองอยากไปไปเติร์ไม่ได้คุณเองเปลี่ยนชุดสิคะ
สี
ราคา 9,600 เยนต่อคน มา6คน 56,400
ชุดนอนชุดนอนเดี๋ยวเปลี่ยนชุดนอน
เป็นมา
โหยร้อน
อ๋อ
สุดยอด
ยอดโกย
นี่ เรามาถึงญี่ปุ่นต้องกินมาม่าญี่ปุ่นนะ
มาถึงมาแล้วกินญี่ปุ่นมาญี่ปุ่น
มาม่าญี่ปุ่น
ลองดูดิว่ามันร้อนจริงป่ะทุกทีโอเคนะ
ร้อนนี่เขามีขนมเสิร์ฟด้วย เป็นโมจิโมชิ
ฮิสเตอร์
อาตาริ
โมโนกาตาริ นี่
นี่เสียบปลั๊กร้อนเลย
เล็ก เล็กนี่
นี่ห้องเรา
เล็ก อุ่นมาก
อุ่นมาก
อุ่นเนี่ยเอาขาเข้า
อุ่นขาเข้าไปก็อุ่น
อุ่นอุ่น
อุ่น
ต้องเปิดไฟ
อุ่นเนี่ย
อุ่นอุ่นอุ่นขาเข้าไปเห็นตีนด้วย
นี่
อุ่นอุ่น
กล้องมาถ่ายให้ อุ่นไหมเอามือเข้าไปนะรึบดวงโอ้โหมันจะอย่างนี้เลยนะ
อุ่นมาก
สุดโค้ยเลย
เคย
รู้สึกไง
อ่ะอิจฉาไหมล่ะบ้านชาวนา คนไทยน้อยมากที่จะได้พักที่นี่
เพราะอะไร
เพราะเรามี
จองยาก
จองยากจองทางอีเมลจองยาก
จองยาก จองกี่รอบแล้วอะตอนแรกจอง
เต็ม สามเขาบอกอีก3-4 เดือนค่อยจอง
โอ้โห
พอจะจองปุ๊บเต็ม
แล้วพอดีนึกอะไรได้นะ
นึกได้พี่สาวอยู่ที่นี่แล้วพี่สาวช่วยจองให้แป๊บเดียวได้
อ๋อ
ถ้าพี่สาว
จ้า
ร้อนไหม
มาอยู่นี่ไม่ได้นอน
น้ำร้อนไหม
ถ้าพี่สาวมาอยู่นี่ไม่ได้พักนะเนี่ย
อืม อืม
พอดีเจ้านายแกอยู่ที่เมืองทากายาม่ากับบ้านชาวนาด้วยไงก็เลย
อื ม
จองได้
หลังหนึ่งเนี่ยนอนได้ พอดี3ห้อง
จริงๆมันนอนได้10 คนหลังหนึ่งอะ
เนาะ
บ้านหลังนึงนอน10คนแต่เรามา 6 คนไงเราก็เหมาหลัง
ทะลุกัน ทะลุกัน
ปกติบ้านชาวนาเนี่ยมันจะ มีเจ้าของแต่ละหลังอยู่แล้วในการดูแลทำอาหารเช้าอาหารเย็นให้เรา
เขาจะเข้าห้องน้ำ
มีความสุข
มีโชว์เซ็กซี่อยู่ด้านหลังครับนี่ อ๋อใส่ชุดอะไรคุณกล้าใส่ชุดอะไรอยู่
เราก็จะทำให้
ยูตะ
もう大丈夫かな。あ、入れたね。うん、OK ですね。
คาราเมะ โอเค
消えないね。
โอเค
大丈夫だね。うん、はい。
thank you
はい。はい。
หายหาย เขาให้แล้วให้คืนด้วย
คิดถึงโนบิตะอย่างนี้ต้อง
โนบิตะ
ใจแอนได้กลับบ้านแล้วใจแอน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 กลับญี่ปุ่น
โอเค เดี๋ยวเรากินขนมจุ๊บจิ๊บกันก่อนนะ
หากินจุ๊บจิ๊บอาหารเย็นหกอาหารเย็นของที่นี่6
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โมงเย็น
อืม
ตอนนี้4 โมงเย็นญี่ปุ่น ก็เมืองไทยคงบ่าย 2แล้วเนอะ งานกันอยู่แล้วสิ
โอ้โหโอ้โหผูก จะไปยูโดที่ไหนเนี่ย นู่นโชว์ทางนู้นอยู่
นะครับมันอยู่
เออ <laughs> มุบมับมุบมับ
มับปกมับปก พูดมับรู้เรื่องไหม
มุบมับมุบมับ
หมุบหมับหมุบหมับแบ่งยังไม่แบ่งอีก
ฮะ
ยังยัง
อ่ะขอโทษ
ยัง
มีทองด้วยเก๋มาก
มุบมับ มุบมับมุบมับ
มาอ๋อแจก แจก ขอเขากินฟรีก็งี้แหละ
มันร้อนมาก
เป็นไงบ้างครับ
เมืองไทยทำงานเหนื่อยกันไหม
เป็นไงบ้างครับ
เหลือไหมไม่ร้อน
พี่สาวเป็นไงบ้างเข้าบ้านได้แล้วจ้าพี่สาว โอเคเลย
เช้าไป
มุบมับมุบ
หิมะตกด้วย
จะซื้ออีก
หิมะตกด้วย
เพิ่งไปกินข้าว หิว
ทุกอย่างโอเคโอเค ตอนแรกเจ้าของบ้านเหมือนจะเหวี่ยงนิดหน่อย <laughs> มาเร็วเช็คอินบ่าย 3ไงเรามาถึงประมาณบ่ายโมงครึ่ง ก็เลยต้องเดินไปถ่ายรูปไปหาอะไรกินก่อน
เราก็แฟน
จังเหวี่ยงนิด
เอาตั้งแต่
มีเหวี่ยงนิดๆเจ้าของ <laughs> แต่แกน่ารักพอเข้ามาแล้วแกน่ารักอย่างเงี้ย ไม่มี